ตัวนี้เป็นสว่านที่แรงบิดเยอะที่สุดในไซส์นี้ในท้องตลาดแล้วนะครับ Emtop ECIDL สองศูนย์เก้าหกแปด สว่าน Impact ที่มาพร้อมกับมอเตอร์ brushless ทำงานได้เงียบแรงประหยัดแบตเตอรี่ การออกแบบสว่านรุ่นนี้ของ Emtop เนี่ยลวดลายแล้วก็สีสันสวยงามเลยนะครับ การถือจับใช้งานได้ถนัดมือนะครับ ในชุดเนี่ยมาพร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน สี่ แอมป์ ยี่สิบ โวลต์ สองก้อนนะครับ แล้วก็ที่ชาร์จแบบชาร์จเร็ว พี ยี่สิบ เอส หนึ่งตัวนะครับ สว่านตัวนี้สามารถเจาะได้ทั้งไม้เหล็กและก็ปูนนะครับ ซึ่งในชุดเนี่ยเขาก็จะมีดอกแถมมาให้ใช้งานด้วยถึง สิบเอ็ด ดอกด้วยกัน ครบชุดเนี่ยเพียงแค่ สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ ราคาไม่แพงเลยแต่คุณภาพเนี่ยเทียบเท่าแบรนด์บนๆได้เลยครับ หัวจับดอกเขาจะเป็นเหล็กแข็งแรงมากนะครับ ภายในเนี่ยมาด้วยระบบ สอง เกียร์แบบมีคลัตช์ การทำงานรุ่นนี้เนี่ยทำงานได้ สาม ระบบนะครับ เจาะขันแล้วก็เจาะกระแทก สามารถปรับแรงบิดได้ถึง ยี่สิบสอง ระดับด้วยกันนะครับ ตัวนี้มีไฟ แอล อี ดี ส่องสว่างในขณะทำงานนะครับ ขดลวดภายในเนี่ยเป็นขดลวดทองแดงแท้นะครับ ความเร็วรอบเขาจะอยู่ที่ ศูนย์ถึงสองพัน รอบต่อนาทีครับ แรงบิดตัวนี้อย่างที่ผมบอกเลยนะครับ เก้าสิบหก นิวตันเมตร เป็นแรงบิดที่สูงสุดในสว่านไซส์นี้ในท้องตลาดณเวลานี้นะครับ การเปลี่ยนดอกก็ง่ายๆ แค่จับแล้วก็บิดล็อกนะครับ สามารถปรับแรงบิดในการขันสกรูให้จมพอดีพอดีกับชิ้นงานได้นะครับ ในส่วนของระบบการเจาะกระแทกก็สามารถเจาะคานปูนแข็งๆแบบนี้ได้สบายนะครับ ในการใช้งานที่หนักกว่านี้เดี๋ยวเราลองไปทดสอบแรงบิดกันดูนะครับว่าแรงจริงไหม ตัวนี้ เก้าสิบหก นิวตันนะครับ เดี๋ยวลองใช้กับดอกเจาะดินใหญ่ๆแบบนี้ว่าจะเอาอยู่ไหมจะเจาะได้ไหมนะครับ นี่ เป็นไงครับ นี่ ก็เจาะได้ไม่มีปัญหานะครับ ตัวนี้แรงบิด เก้าสิบหก นิวตัน ก็ถือว่ามากที่สุดแล้วในท้องตลาดตอนนี้นะครับ แต่ว่าเนี้ยเป็นการทดสอบแรงบิดให้ดูเฉยๆนะครับ จริงๆแล้วมันยังไม่ได้เหมาะกับการใช้ตัวดอกเจาะดินแบบนี้นะครับ เพราะว่าจะต้องใช้รุ่นที่ใหญ่กว่านี้ แล้วก็เป็นรุ่นที่มีด้ามจับนะครับผม handle จับแบบนี้จะช่วยให้การเจาะเนี่ยมั่นคงแล้วก็การสะบัดได้นะครับผม แต่ว่าการทดสอบแรงบิดอ่ะก็ถือว่าแรงอยู่นะ เจาะหนักๆอัดหนักๆอย่างเมื่อกี้แบตเตอรี่ก็ยังเหลืออยู่นะครับหนึ่งขีด เมื่อกี้เหลืออยู่หนึ่งขีดนะครับ ตอนนี้ก็ยังเหลือเท่าเดิมอยู่ก็ถือว่าเป็นสว่านที่ทำออกมาได้ดีนะครับ แรงบิดดีนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ค่อนข้างที่จะอึดใช้งานได้นานๆเลยนะ ใช้แบบลืมชาร์จไปเลยนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะเจาะดอก hole saw ลึกๆยาวๆได้เลยนะครับผม แรงบิดสุดยอดมากนะครับ ก็เป็นของ Emtop นะครับ สามารถที่จะ สั่งซื้อได้เดี๋ยวผมหาลิงก์มาทิ้งไว้ที่คอมเมนต์แล้วกันนะครับผมแบรนด์นี้เนี่ยถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะครับ แบตเตอรี่เขาเนี่ยมีมอกด้วยนะแบรนด์ Emtop เนี่ยเขามีสินค้ามากกว่า หกพัน รายการนะครับ เดี๋ยวไว้มีโอกาสผมจะเอาสินค้าตัวอื่นของ Emtop มารีวิวให้เพื่อนๆชมเพื่อเป็นข้อมูลก่อนตัดสินใจในการสั่งซื้อนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าคิดถึงสว่านก็ตัวนี้เลยใช้ได้เยี่ยมครับ